มาต่อกันดีกว่า ลูกซองไม่สะใจเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งต้องเป็นซองรัว ต้องนี่ไอ้สัตว์ MP ใส่แม่งเลยใส่นัว มาดิ อะไรเนี่ยขวาเนี่ย
Ow! Hey!
มาดิมึงมาดิมึง เฮ้ยเจอของดีว่ะ ของดีของดี
เจออะไร
ระเบิดไง
เจอ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะตัวใหญ่ไม่กูเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Charger.
เฮ้ยเฮ้ยโหลเหี้ย Charger ไอ้สัตว์ เฮ้ย monkey ลิง monkey ลิง
Think you call jockey?
เอาไอ้สัตว์ โหล ชื่อเหี้ยจ็อกกี้อ่ะ จ็อกกี้จ็อกกี้ มาโยกกู มาวิ่งมาวิ่งมา
Bridge to the mall's blocked.
ทางนี้ปะวะ
We need to find another way.
ไง ที่เกะกะวะ
Reloading.
บ่นอะไรสัตว์ พูดมากเลย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
อ่า
Cover me. I'm going to patch myself up.
ไม่ต้องหิวแม่งละไอ้สัตว์ ไปแม่งดิ
Reloading. Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะยังอะ อะไรเยอะแยะวะไอ้สัตว์ นี่มันของที่คู่ควรกูมันอยู่ตรงนี้กูจะใช้ทำไมอันอื่นนะไอ้สัตว์ปืนนะไม่ต้องใช้หรอก เหี้ยเว้ย
Cover me, please.
ไปไหน
Oh, yeah.
ทางไหนวะทางนี้
อ่า
เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ไอ้สัตว์ทางนู้นทางนู้น
ตัวเหี้ยร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอะเจอไอ้เหี้ยร้องไห้ปะ
เออ
Over the dumpster!
ตรงไงวะ อยู่ไหนวะ
อยู่อย่างนี้ป่ะวะ
อย่าเพิ่งเปิดแม่งนะเดี๋ยวเละ
Think she stabbed him off, though?
เหี้ยไหนเขาร้องไห้เออแป๊บนึง <laughs> ให้ร้องไห้ละมึงไอ้สัตว์ สัตว์ร้องไห้ละมึง
Reloading.
เฮ้ยมันโกรธกูมันโกรธกูเหรอ เหี้ย เฮ้ยมันเล่นกูหนักเกินไอ้สัตว์กูแค่สะกิดเอง
I don't know.
เฮ้ยโหลโหลโหลเหี้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กูยิงไม่ได้มันอยู่ไหน กูติดกูติดกูติด
I'm feeling better.
เหี้ยเมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
<laughs> มันอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเดี๋ยวกันอะ ข้างบนอะ
Something's got to break our way.
เออ
เชื้อระเบิดสุดดีว่ะ โอ้เชี่ยกูรอดละ อ้าวรอดพ่อไงสัตว์ โอ้ยเชี่ยนี่มันปืนสุดเก่งของกูเลยนี่หว่า
Ammo.
กูคิดว่ากูจะรอดแล้วนะ เย็ดแม่
Oh, yeah.
สุดท้ายกูไม่รอดว่ะ กูนึกว่าจะมียาให้กูเหี้ยเอาน้ำให้กูกินเฉย
มันเอามันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว
เฮ้ยกูจะตายเฮ้ย ไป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 อย่ามายุ่งกับกู ช่วยหนูด้วย โอ้ยเยอะจังไงไอ สัตว์
You are the man, Ellis.
เยอะเหี้ยขนาดนั้นนะ เยอะเหี้ยอะไรเยอะเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์เยอะเหี้ยอะไรเยอะเหี้ยอะไรเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้า ทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปเว้ย
Oh, what the hell is that?
กูวิ่งโคตรช้าเลยมียาไหมขอยาหน่อยดิ
มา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 
เอ้ยเสียงอะไรวะ ยินเสียงอะไร วะ
I'm feeling right.
ได้ยิน
ข้างบนอะเอาดิ
They've been calling those boomers,
เฮียอ้วนนี่เอง
for obvious reasons.
So that's a boomer, huh?
ว่าเสียงตัวเฮีย
You know it's sad to see an eating disorder get out of control like that.
Fireproof zombie.
จ๊ะเอ๋
Hooray!
จ๊ะเอ๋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 
Molotov!
ตรงนี้มีอะไร
Grabbing some frag rounds.
เอ้ยมีไอ้นี่ด้วยว่ะ คือเฮียอะไรวะ
อะไรวะ
กระสุนไฟ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮียตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอ้เฮียไอ้เฮีย ตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮีย ชาร์จใครมึงจะชาร์จใครฮะสัตว์ชาร์จใคร
มันชาร์จกูมันชาร์จกูมันชาร์จกู เฮ้ย
เฮ้ยยิงอยู่เฮ้ย
โอ้ย
เฮียตายห่างกันหมดเลย
No idea, but I don't think it's friendly.
ไอ้สัส
So that's a tank, huh?
เอา Charger เอาชาร์จใคร
Thanks, Ro.
มันชาร์จกู เอากระสุนไฟไปดิ
Deploying explosive rounds.
สุนระเบิดสุนระเบิด
Yeah!
ไม่ ร้านปัน ร้านเปินเอ้ยร้านปืน ร้านปืนร้านปืน ร้านปืนวิกแท็กเกอร์ วิกแท็ก อะไรวะแท็กเกอร์เออกูเบอร์เฮียอะไรเนี่ย ไอสัตว์สมองกูหลอนไปเนี่ย เอ็ดแม่มาดิมาดิ มาดิมึง
Let's grab some guns. We got shit to shoot.
มีอะไรมันๆให้กูเล่น
Ammo here. I'm not legally allowed to own a gun. I hope everybody's okay with that.
Oh, I choose this one.
ไอเคมันจะมันมือไปไว้
Oh wait, this one.
ใจดีฮิวให้กูด้วย
This one.
M4 ดีกว่า เฮ้ย ไอเลเซอร์อยู่ไงวะนี่ไงไป เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย แม่งจำสแกร์ อ๋อต้องไปกดกิ่ง มาเลยมาเลยกำลังจะเข้าร่วมสมรภูมิแล้วตอนเนี้ย พร้อมยังพร้อมยัง
มา
Grenade!
เข้าร่วมสมรภูมิก็เป็นตำนานเว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
All right, I got
สัตว์กลัวโคล่าก่อน
Go!
โคล่าไทม์ เฮ้ยคุ้มหน่อยคุ้มกันหน่อยโอ้ยโคล่าอยู่ที่กู อย่าให้กูวางปืนไม่นะมึงเจ็บพวกมึงอะ เอาโคล่าไปส่งเอาโคล่าไปส่ง สัตว์ สัตว์มาดิ มันจะมาเรื่อยๆวะถ้าอย่างเงี้ยต้องรีบไปวางว่ะ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูกูบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูไอ้พวกเหี้ย ยังไม่เข็ดนะพวกมึงอะสัตว์ไป
Hey, I got the
ไปกับตีนไป
ไปไปไป
โยนไปดิ โยนแบบ
That doesn't sound
โหด
I got the cola.
ฮะ อ๋อ โห กูหนีซอมบี้มาส่งโคล่าให้มึงเนี่ยนะไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเพื่อนเราโดนเหี้ยอย่างนั้นอะ
I'm reloading.
มาสองสยองหมดแค่นั้นแหละ
Barrier's down. Get them back.
คนอื่นไม่จำเป็นเว้ย
ไอ้เหี้ย
What you gonna do?
ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต ใครวะ กูต้องไปไหนอะต้องไปทางนู้นป่ะถ้าจะไม่ผิด
Boomer bile here.
จำไม่ได้
ถ้าจำไม่ผิดต้องมาทางนี้นะ เดี๋ยวกูเออวะ
ฝั่งนี้เปล่า
เฮ้ยใครอะ อ๋อนี่ไง กูชกแม่งก่อนไอ้เหี้ย ฮะ ไปไงวะ
Nice work on this one.
นี่ไง
อ๋อทางนี้เหรออุ้ย มากันลืมเลย ลืมไหลสัตว์เดี๋ยวเจอสกายอย่าเป็ด
Don't make me get ugly with you.
Stop shooting me.
นี่ทางนี้ทางนี้ เอ้ยไม่ใช่ละไอสัตว์นี่มันทางเดิมละหรือว่าต้องกลับไปวะ
เออว่ะ
กูลืมอ่ะ
ไม่มี quest บอก
เอาละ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 ทุกคน มาเออกันเถอะมาเออกันอยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องไปไหนละชีวิต
What the hell is with that crying?
เฮ้ย
They call them hunters warriors.
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
กูโดนซวกแล้ว แล้วมันเอากูต่อโหล ช่วยด้วย ด้วย
Don't worry.
Hunter มัน ล่ากู
Don't worry, I can get you back up.
เฮ้ย
Look at you, Nick.
อะไรวะ
มึงได้ยินใช่ไหม
You do have a heart. A heart of gold.
เออวะ
Ooh, all better now.
มันอยู่แถวไหนมันอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่ข้างใน
มาดิมาดิมาดิ
ที่นี่แม่งเดินไป
You hear that booming?
อ๋อมันไปทางนี้ไอ้สัตว์ ใช่ปะ
Ammo.
เอ้า แล้วไอ้ตัวเหี้ยมันร้องไห้ตรงไหน นี่ตรงข้ามเราเอ้ยอะไรเนี่ย มันมาได้ไง
ไม่รู้
Here comes some boomer bile.
เฮ้ยเฮ้ย มันร้องไห้อยู่
เจ็ดแม่เอ้ยหล
Shotgun.
งป่าไอสัตว์
มันมาทางนี้เปล่า เนี่ยทางนี้
เอาเย็ดแม่นึกว่าไปไม่ได้เอา
เออ เฮ้ย
ระเบิดไปดิ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โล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 
ใจหมด
เฮ้ยได้ยินเสียงอะ
ตีนดิ
ร้องไอ้สัตว์เศร้ามากใช่ปะ ชีวิตมันเศร้ามากอะเฮ้ยเฮ้ยใครเปิดมันอะ
เฮ้ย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 อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอากูล้มเลยสัส
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
Heads up! Reloading!
ปืนเหี้ยดีๆเอ้ย กระสุน
Got a defib unit.
Grabbing the assault rifle.
กระสุน กระสุน
This one's got some nice action.
เล่นหลายๆปืนหน่อยจะได้มันๆจะได้ไม่น่าเบื่อ กูบอกเล่นหลายปืนแต่กูว่าปืนเดิมมาคือเหี้ยอะไร
Oh, did you shoot me?
เฮ้ยถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
Refugee centers don't usually look this deserted.
ถึงบ้านฉันแล้วไอ้สัตว์
There's a hunter out there. Everyone in here!
เฮ้ยเอาไม่เอากูยันบ้านแล้ว safe zone นี่ safe zone พวกกูไอ้สัตว์อย่าห้าวมะนาวมันแพงแค่นั้นแหละรู้มือ